สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปเก็บบรรยากาศภาพหิมะที่ขาวโพลนนะคะ ในช่วงฤดูหนาวมาฝากทุกๆคนกันค่ะ สวยมากๆค่ะทุกคน ต้นไม้สีขาวที่ปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ เหมือนในภาพยนตร์ที่หลายๆคนเคยเห็นนะคะ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นฮอนะคะ ที่บินสำรวจความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ก็จะมีผู้คนมาเล่นสกีกันเยอะมากนะคะ เขาก็จะตระหนักถึงความปลอดภัยนะคะ เผื่อเกิดอุบัติเหตุเขาก็จะได้ช่วยเหลือได้ทันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศโดยรอบของสถานที่ที่เขาจัดเตรียมไว้ให้ผู้คนมาไดรฟ์สกีกันนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณลบสิบองศานะคะ ซึ่งก็หนาวพอสมควรนะคะ แต่ว่าเราโชคดีตรงที่ว่ามีแสงแดดนะคะ ซึ่งจะทำให้รู้สึกอบอุ่นค่ะ ด้านหน้านี้นะคะ ก็จะเห็นได้ว่ามีผู้คนทยอยกันมาเล่นสกีกันอย่างมีความสุขค่ะ วันนี้นะคะจัดได้ว่าอากาศดีพอสมควรนะคะ เพราะว่ามีแสงแดด ซึ่งทำให้เรารู้สึกอบอุ่นนะคะ เวลาเดินบนหิมะ ไม่รู้สึกหนาวจนเกินไปนะคะ สำหรับฤดูหนาวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ช่วงที่มีหิมะปกคลุมเป็นจำนวนมาก ก็จะอยู่ในเดือนธันวาถึงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นการนำเสนอฤดูหนาวในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ บางส่วนบางมุมนะคะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ บางคนก็อาจจะชอบบรรยากาศที่มีหิมะสวยๆนะคะ สำหรับท่านใดที่อยากจะเห็นมุมอื่นๆ หรือว่าฤดูกาลอื่นๆนะคะ ก็สามารถเขียนแนะนำผ่านทางคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ